แปลกมาก อร่อย ไม่ค่ะ อร่อย5 เม็ด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับช่อง I am YUUMIN แล้วนะคะ และนี่คือช่วงเปิดถุงขนม เย้ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดถุงขนมประเทศญี่ปุ่น เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เขาดังเรื่องแฟชั่นสไตล์ญี่ปุ่นนะ และเขาก็มีขนมที่เยอะมาก
Oh yeah.
จะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่มูจิ วันก่อนเรามีโอกาสได้ไปเดินห้างใช่ป่ะ แล้วเราก็เห็นว่าร้านมูจิมีขนมเยอะมาก แล้วก็คือบางอย่างไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงใช่ป่ะ ทุกคนเคยเป็นไหมแบบบางทีขนมเดี๋ยวนี้ราคามันแพงขึ้นแพงขึ้นใช่ป่ะ แล้วเราก็ไม่มั่นใจว่ามันคุ้มค่ากับการซื้อหรือเปล่าใช่ป่ะ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วง เราจะมารีวิวให้ดูว่าอันไหนที่ควรซื้อไปดูกัน ตะแดนไปดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง โหเยอะมาก เราจะเริ่มจากบาคูเฮนมัทฉะราคา 69 บาท อันนี้นะ เราเห็นเขามีหลายรสชาติมากประมาณ 15 รสชาติด้วยกัน แต่ว่าเราเลือกรสมัทฉะมา เพราะว่าน่าจะเป็น original ที่สุด กลิ่นมัทฉะมากทุกคน ดูดิ โหมัทฉะมาก นี่นะคะ มันเป็นบาคูเฮนเลยอะแต่เป็นแบบว่าเป็นบาคูเฮนแบบแท่ง กลิ่นมัทฉะเข้มข้นมาก อันนี้นะทุกคน รสชาติเขาแบบว่าเข้มข้นมัทฉะ ไม่หวาน รสชาติเป็นเหมือนแยมโรแต่ไม่มีครีมอะอารมณ์แบบนั้น ไม่หวานมาก จะเข้มข้นชาเขียวนะ ถ้าใครชื่นชอบมัทฉะ แล้วก็ชอบแบบว่าชอบกินเค้กที่แบบว่าไม่มีครีมอะไรเงี้ย อันนี้ก็แนะนำนะ อันนี้ราคา 69 บาท ข้างในก็จะประมาณนี้ ประมาณ 1 ฝ่ามือนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เรากัดไปแล้ว ก็ถือว่าคุ้มนะคะ 70 บาท อันถัดมาเป็นพีนัตสึช็อกโก 119 บาท อันนี้ เป็นพีนัทช็อกโกแลตนะ คิดว่าเป็นถั่วแบบ แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลต อันนี้ดูแล้วน่าอร่อยมาก หูย อันนี้หอมกลิ่นถั่วมากเลยอะ หอมถั่วมาก อันนี้ดูคุ้มอะ อันนี้ดูได้เยอะมากเลยอะ อ๋อ อร่อย ทุกคน อุ้ย ชิ้นนึงอะถั่วเยอะมากเลยอะ รสชาติมันจะเหมือนกับ M&M รสถั่ว คือมีความหอมของถั่ว แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลต อันนี้อร่อย ไม่หวานมาก แล้วก็ช็อกโกแลตเข้มข้น ใครที่ชอบกินถั่วกับช็อกโกแลตนะ อันนี้จะแนะนำมากๆเลย
อันถัดมาเป็นไดโบนิโต้แครกเกอร์นะคะ
อันนี้เป็นมันฝรั่งกรอบแบบแผ่นรสปลา ราคา 59 บาท มันเป็นแผ่นๆกลมๆอ่ะ สีขาวๆกลิ่นตอนแรกที่มานะ ให้ทายว่าเป็นกลิ่นอะไร เป็นกลิ่นข้าวเกรียบปลาสมุทรสาคร คือกลิ่นอะเหมือนเดี้ยหลับตากินนะ ไม่รู้เลย แต่ว่า texture ของเขานะคะ ก็จะเป็นแผ่นบางๆกลมๆ เบามาก จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในมันก็จะมีเส้นๆ คิดว่าเป็นเนื้อปลานะอันนี้ กลิ่นปลาแรงมากอะ มันจืดแล้วมันก็เค็มปลายๆ เค็มแบบเค็ม แล้วก็หายไป แบบจืดจืดจืดเค็มจืด อย่างเงี้ยรสชาติเป็นอย่างเงี้ย กลิ่นมาแบบ strong มากเลยนะทุกคน เราคิดว่าโหเข้าปากต้องแบบเค็ม คือถ้าเป็นแบบว่าข้าวเกรียบปลาบ้านเราใช่ปะเขาก็จะแบบว่ารสชาติแบบเข้มข้นแบบ กินแล้วแบบสะใจอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเบา กลิ่นแรงแล้วก็จืด อันเนี้ยมันเป็นแป้งมันฝรั่งใช่ปะแล้วเขาก็ใส่สาเกปรุงรสกับน้ำมันคาโนล่า มันก็เลยแบบรสชาติมันจะแบบไม่เค็มโดด มันจะดึงรสเค็มออก ทีนี้ นี่คิดว่าคนญี่ปุ่นเขาไว้กินเป็นแบบกับแกล้มกับเบียร์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะถ้าใคร อยากได้เป็นกับแกล้มนะ ก็แนะนำลองไปดู เป็นแครกเกอร์มันฝรั่งกรอบ อันถัดมาจะเป็น Large Egg Bolo หรือบ้านเราเราเรียกว่าขนมผิง อันนี้ราคา 59 บาทนะคะ อันนี้เป็นแป้งมันฝรั่งกับแป้งข้าวเหนียวนะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม กลิ่นเหมือนขนม ABC เลยอะ มันไม่ใช่ขนมผิงอะ แต่ว่าเขาวงเล็บเป็นขนมขิงนะ ไม่ใช่ขนมขิง ขนมผิง นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ กลิ่นแบบไข่ๆอ่ะ ไม่ละลายอ่ะ ไม่ค่อยกรอบด้วย มันต้องเคี้ยวไปแบบนิดนึงอะมันถึงจะละลาย มันเป็นขนมผิงสไตล์ญี่ปุ่นอันเนี้ย มันค่อนข้างจืดนะ ไม่ค่อยหวานมาก มันจะหวานแบบหวาน แบบหวานอะไรเงี้ย ส่วนตัวนะ คิดว่ามันฝืดไปหน่อย
อันถัดมาเป็น Plum Flavor Dry Kelp
สาหร่าย อบแห้งปรุงรสบ๊วย ตามูจิเฮ้ยทุกคนส่วนประกอบเขาใส่สาหร่าย บ๊วย ผงปลา โบนิโตะ แล้วก็ซอบิทอล เกลือ แปลกมาก ทุกคนคิดว่าอันนี้รสชาติจะเป็นยังไง อันนี้ราคาอยู่ที่ 49 บาท กลิ่นมันเป็นแบบ ทุกคนกลิ่นสาหร่าย ตีกับกลิ่นบ๊วย ตีกับกลิ่นผงปลา ทุกคนว่ากลิ่นมันเป็นยังไง และรสชาติมันจะเป็นยังไงทุกคน ขนลุกไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเราชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆอันนี้ข้างในมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นสาหร่ายอบแห้งใช่ปะ เป็นแบบว่าสาหร่ายทะเลจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่สาหร่ายแบบที่เรากินกันใช่ปะ เป็นสาหร่ายทะเล แล้วก็ไปอบแห้ง แล้วมันก็จะแข็ง มันแข็งมากทุกคน ดูดิ ดูความแข็งของมันดิ แล้วมันก็เคลือบด้วยผงปลากับผงบ๊วย และทุกคนคิดดูตอนที่กินเข้าไปอ่ะ รสชาติมันจะเป็นแบบกลิ่นบ๊วยที่เหมือนมันจะให้ texture เหมือนที่เรากินบ๊วยแผ่นของญี่ปุ่นใช่ปะ แต่ว่ามีกลิ่นคาวปลานิดหน่อย แต่ว่าเอาจริงๆปะ กลิ่นไม่น้อยเลย
สลับถัดมาเป็น เออเกคุกกี้ ราคา 59 บาท
คือขนมของมูจิอ่ะ เขาจะมีส่วนผสมที่แปลกๆที่แบบเราไม่คุ้นเคย ไม่ค่อยเคยเห็นกันน่ะ อย่างคุกกี้ชาเออเกอันเนี้ยเขาก็จะมีส่วนผสมของสารสกัดจากใบชาเออเก แล้วก็ตัวเลซิตินจากถั่วเหลือง อันเนี้ยลักษณะคล้ายๆมินิคุกกี้ป่ะนะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยกินหรือเปล่านะ เจอสาหร่ายเมื่อกี้นี้ไป ทำเผื่อใจไว้นิดนึง ครึ่งนึงก่อน กินเหมือนแบบว่าเราเดินผ่านร้านขายชาทุกคน เหมือนใครต้มชาไว้เลยอะ กลิ่นจะเป็นอย่างนั้นเลยอะ กลิ่นไม่แบบ ไม่ใช่คุกกี้ กลิ่นเป็นชา นี่ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนมีจุดๆใบชาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ กรอบ มีกลิ่นชา จบ อ๋อรู้แล้วกลิ่นเหมือนอะไรกลิ่นเหมือนเราเดินผ่านร้านชานมไข่มุกแล้วเขาต้มชาอยู่ กลิ่นเป็นชาแบบนั้นก็ถ้าใครชอบคุกกี้ที่แบบไม่หวานมากแล้วก็ชอบกินชานะคะสวยๆ อันนี้แนะนำอันถัดมาเป็น White Chocolate Coated Strawberry ราคาอยู่ที่129 บาท น่าจะเป็น White Choc เคลือบสตรอเบอรี่คิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้ที่เป็นสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตแต่อันนี้เป็น white chocolate ส่วนประกอบเขาบอกว่าอันนี้เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งข้างใน ห่อ129อ่ะมีกี่เม็ด5 เม็ด
นี่กูฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
ในห่อมี5 เม็ด129 บาท จะเป็นแบบนี้ สรุปหกไปหมดเลยจ้า อันนี้นะคะ นี่มันจะเป็นขาวๆเนียนๆอย่างนี้ กลิ่น white choc ทั่วไปนะ อ๋อ ไม่ยัง <laughs> เหมือนในรูปเลย เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยเลย
อืม ทุกคนสตรอเบอรี่ข้างในอ่ะ เขาอบแห้งดีมากอ่ะ
มันเปรี้ยวมันหอมช็อกโกแลตอ่ะตัว white choc อ่ะมันเคลือบกำลังดีมันไม่ได้แบบเคลือบหนาเกินไปใช่ป่ะแล้วมันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นคืออันนี้รสชาติแบบมันดีอ่ะแล้วสตรอเบอรี่นะมันไม่ใช่อบแห้งเหมือนบ้านเราอ่ะ มันจะมีความเปรี้ยวมากกว่าเพราะว่าสตรอเบอรี่อบแห้งบ้านเรามันจะค่อนข้างหวาน ไปทางหวานมากกว่าแต่อันนี้มันเปรี้ยว อันนี้โอเคเลย129 บาทตกลูกละ ลูกละ25แต่ว่าอันนี้แนะนำมากอันนี้อร่อยอร่อยสุดที่กินมาในนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป อันถัดมาเป็น Honey Kneading Plum ราคา49 บาท อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นลูกอมบ๊วยรสน้ำผึ้งส่วนประกอบไหนดูซิว่ามีอะไรแปลกๆก็จะมีที่แปลกขึ้นมานะก็จะมีน้ำส้มจากบ๊วยน้ำมันพืช เอาไปทอดหรือเปล่านะ กลิ่นมันเป็นเหมือนกลิ่นบ๊วยสดอะทุกคน กลิ่นบ๊วยสดมาก เป็นอย่างนี้นะ แข็งๆหนาๆ อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆแต่เปรี้ยวเยอะไม่ได้เปรี้ยวแบบ เหมือนเราเคี้ยวซูกัสเลยทุกคนแต่ว่าเป็นซูกัสที่ทำมาจากเนื้อบ๊วยล้วนๆนี่ เฮ้ยอันนี้อร่อย ถ้าใครชอบกินบ๊วยญี่ปุ่นนะอันนี้แนะนำมันจะมีความหอมๆน้ำผึ้งปลายๆอ่ะอันนี้อร่อยมากทุกคนลูกอมบ๊วยรสน้ำผึ้งอันเนี้ย เหนียวหนึบเปรี้ยวหอมน้ำผึ้ง อันนี้จะเป็น Non-Fried Snack Tomato and Basil นะคะราคา69 บาท ไปดูส่วนประกอบกันเขามีส่วนประกอบพิเศษมีโยคาระอบแห้งซอสน้ำมันโหระพาแล้วก็ใส่เนยขาวด้วย คือชื่อภาษาไทยเขาจะเป็นขนมอบกรอบรสมะเขือเทศและโหระพาอันเนี้ย ดูดิทุกคน มันจะเป็นแบบเหมือนขาไก่แท่งอะ กลิ่นมันจะเป็นเหมือนเพรสรสพิซซ่าอันเนี้ย แล้วก็ แข็งอ่ะ ผงเข้มข้น แข็ง ปลายๆมันขมอะทุกคนมันขมมากๆมันน่าจะเป็นรสชาติของมะเขือเทศกับใบโหระพาบดก็อร่อยอยู่นะแต่ว่าไม่ได้โดนขนาดนั้น ถือว่ากินได้อันนี้จะเป็น Small Cocoa Waffle Vanilla อันนี้ราคา59 บาท อันนี้คิดว่ามันน่าจะเป็นเวเฟอร์แบบ ตัวล็อกเกอร์อะไรอันนี้ส่วนประกอบของมันนะที่แปลกๆก็จะมี maltodextrin แป้งมันสำปะหลังถุงมันเหมือนแบบเวเฟอร์ทั่วไปเลยนะอันเนี้ย แต่ว่าขนมมูจิอ่ะเขาจะคุมโทนมากๆเลยเป็นมินิมอลมากก็คือเป็นสีครีม เหมือนกันหมดเลย อุ้ยข้างในเยอะ กลิ่นวานิลาฟุ้งมากเลยอ่ะในถุงอ่ะ ทุกคนไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยข้างใน นี่ ดำมืดสนิทเลยจ้าอันนี้ กลิ่นวานิลาแรงมากกลิ่นแบบแรงอ่ะกลิ่นมันเหมือน ส่วน หัวน้ำหอมวานิลาที่เขาใส่เบเกอรี่อ่ะกลิ่นอย่างนั้นเลยอ่ะ แป้งเวเฟอร์อันเนี้ย ค่อนข้างฟูนะแบบไม่ได้แน่นอ่ะแป้งมันฟูๆข้างนอกอ่ะกลิ่นมันจะเป็นวานิลาใช่ป่ะแต่ว่าพอข้างในอ่ะกลิ่นมันไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะ กลิ่นมันแบบธรรมดา สำหรับเรานะเรารู้สึกว่าเวเฟอร์มันเฉยๆไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ว้าวขนาดนั้น ก็เป็นเวเฟอร์แป้งโปร่งไม่หวานกลิ่นวานิลาฟุ้ง สำหรับอันนี้
อันนี้จะเป็น Parmesan and Edam cheese Stabel ก็คือเป็นคุกกี้ Parmesan cheese กับ Edam cheese ราคา 79 บาทตัวนี้
สีมันจะแบบว่าเหลืองมากเลยอะทุกคน นี่สังเกตว่าข้างหลังอะมันมีส่วนประกอบของเนยมาการิน เนยมาการินเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นเหลืองแบบเหลืองเข้มอะเหลืองแบบเหลืองมาก คิดว่ามันจะได้สีจากตรงนั้นมานะ ถุงเล็กมากเลยอันเนี้ย ไม่ค่ะ กลิ่นชีสแรงมากทุกคน ทุกคนกลิ่นชีสมันแบบ ดูดิ ดูความเหลืองของมันดิ อ๋อรู้แล้ว รสชาติเหมือนอะไร เหมือนแครกเกอร์ของลิทที่เป็นรสชีสอ่ะ อันเนี้ยมันเหมือนไส้ชีสตรงกลางตรงนั้นอ่ะเขาเอามาทำเป็นเวเฟอร์อันเนี้ยเป็นคุกกี้ กลิ่นชีสแรงนะ แต่ว่าเวลาเคี้ยวอ่ะ มันไม่กลิ่นมันไม่ได้แรงขนาดนั้น แป้งมันจะฟูๆเค็มเป็นกลิ่นชีสล้วนๆเลยอะเหมือนเอาชีสมาทำคุกกี้เลยอะถ้าใครชอบชีสนะ ลองห้ามพลาด
อันนี้จะเป็น Onion Snack หรือทามาเนกิ ราคา 49 บาท เป็นข้าวเกรียบหัวหอมนะทุกคน เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันข้าวเกรียบหัวหอมที่แบบเป็นหัวหอมอะปกติเราจะเห็นแต่ข้าวเกรียบกุ้งอย่างนี้ใช่ปะโอ้น่ากินปะสีมันดูแบบขาวๆน่ากินมากเลยนะ นี่อร่อยอันนี้อร่อย มันเป็นแบบกลิ่นเหมือนแบบว่าเรากินหัวหอมชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยเลยอะรสชาติแบบนั้น แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันกรอบตลอดเวลาอย่างนี้เลย อร่อยนะอันเนี้ย คือถ้าใครกินหัวหอมยากๆก็กินได้นะอร่อย อร่อยจริง เค็มหอมหัวหอม แป้งมันจะฟูๆ อันเนี้ย
อันนี้จะเป็น สตรอเบอรี่ soft candy ราคา 59 บาท นี่ เขาบอกว่ามันเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบรสสตรอเบอรี่นะอันนี้โอ้ใส่เนยขาวด้วย เกลือ น้ำตาล น้ำเชื่อม แล้วก็สตรอเบอรี่รสเข้มข้น นี่
รสชาติจะเป็นยังไงอะลูกอมใส่เนยขาวอะโอ้ยน่ารักมาก
อันนี้ทุกคนน่ารักมากเลยข้างในอ่ะดูดิทำน่ารักปะกระดาษเขาดีมากเลยนะอุ้ยน่ารักมากเลย อันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่มาก กลิ่นเหมือนแบบว่า Hi-Chew รสสตรอเบอรี่เลย กลิ่นเดียวกันนี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าสีมันจะเป็นแบบออกขาวๆนะ ขาวๆครีมๆอมชมพูนิดนึง
ชีวี่มากๆ ไม่มีกลิ่นเนยนะ อร่อยมากเลยอ่ะอันนี้ มัน chewy มากๆ มันแบบในปากมันแบบจุยซี่มากเลย อันนี้อร่อยมากอ่ะ แล้วแบบ แพ็กเกจเขาน่ารักด้วย อันนี้ห่อหนึ่งอ่ะ59 บาท ห่อหนึ่งมีประมาณ 10 เม็ด แต่ว่าความ chewy ของเขาอ่ะ มันค่อนข้างนิ่ม ไปทางเหลวเลยแหละ ไม่ใช่ chewy แบบสู้ฟันเหมือนลูกอมบ้านเราเนี้ย เหมือนไฮชิวไม่ใช่ อันนี้จะค่อนข้างเหลวนิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่ามันต้องเก็บไว้ในตู้เย็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่า แพ็กเกจน่ารักมาก แพ็กเกจน่ารัก หอมสตรอเบอรี่ แล้วก็ไม่หวานมากอันนี้ อันถัดมาเป็น Brown Sugar Candy ราคา 79 บาท อันนี้เป็นลูกอมรสน้ำตาลแดงนะคะทุกคน น้ำตาลแดงนี่มันใช่ น้ำตาลที่เขาใส่ในเฉาก๊วยปะ แข็งนะทุกคน แต่เพื่อทุกคนเราจะกิน อ๋อ ยังไม่ได้กินนะคะ มีกี่เม็ดได้ 79 บาท อันนี้ 12 เม็ด 80 บาท 6 เม็ด 40 3 เม็ด 20 เม็ดละ 7 บาท นี่นะทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ย อยู่ในซีลแบบเนี้ย มันค่อนข้างแข็งเลยนะ ก็คือเป็นลูกอมนั่นแหละ กลิ่นเป็นน้ำตาลทรายแดง <laughs> ก็มันเป็นลูกอมน้ำตาลทรายแดง จะแอบเข้าจมูกแล้ว นี่ ทุกคน เหมือนเรา ไปเปิดกระปุกน้ำตาลมา แล้วก็เลือกอันที่มันเป็นก้อนๆที่มันแบบว่าแข็งตัวเป็นก้อนๆอ่ะ แล้วเอาอันนั้นมาอม คือรสชาติแบบนั้น หวานมาก หวานมากทุกคน ก็คือถามว่าชอบไหม มันหวานมากทุกคน มันเหมือนกินน้ำตาล เหมือนอมน้ำตาล คิดว่าถ้าใครเป็นคนที่ขาดน้ำตาลอะไรเงี้ย ก็อันนี้อาจจะแบบเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนผสมเขามีน้ำตาลทรายแดงกับน้ำเชื่อมแค่2อย่างเองอะอันเนี้ยน้ำตาลทรายแดง 60% น้ำเชื่อม 40% คือหวานมาก นี่คิดว่าอันเนี้ยถ้าเอาไปละลายไปเคี่ยวน้ำอะคือกลิ่นมันเหมือนน้ำราดที่เขาราดเองเนี่ย ชานมไข่มุกอะขอบแก้วอะก็คือ
อันถัดมาจะเป็น
เหมือนกันเลย
มิราเมงกิมจิ ราคา 59 บาท อันนี้นะมันก็คงจะเป็นเหมือนกับมาม่าบ้านเราอันเนี้ย แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือเขาอะไม่ได้ให้ผงอะไรมาเลยนะ เข้าใจว่าเขาอะหมักเข้าไปในเส้นนี้แล้ว เป็นรสกิมจิ เขาบอกว่าส่วนประกอบนะ จะมีตัวหมูผง ไก่ผง มันหมู อะไรแบบนี้ คือเหมือนปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยที่เราเห็นนะ เขามีรสกิมจิกับรสต้มยำกุ้ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรสกิมจิกัน เขาบอกว่าเอามาม่าเทใส่ชามนะ แล้วก็ปริมาณน้ำประมาณ 200 มิลลิลิตร แล้วก็ปิดชามไว้ประมาณ 3 นาที ห่อหนึ่งอะประมาณนี้อะเหมือนมาม่าช้างน้อยอะแค่เนี้ยกำมือหนึ่งอะ <laughs> ตืดตืดอันนี้เดี๋ยวเราไปลองกัน ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ครบ 3 นาทีแล้วค่ะ หอมนะ แต่ว่ายังสัมผัสไม่ได้ถึงผงชูรสที่แบบจัดจ้าน แต่ต้องขอลองชิมก่อน น้ำที่ต้มออกมานะ มันค่อนข้างเข้มเลยแหละ ใสๆ เป็นน้ำใสๆ สีคล้ำเหมือนแบบราเมงโชยุอะไรเงี้ย เส้นเขาจะแบบอารมณ์เหมือนเส้นมาม่านิชชินไปทางนั้นดีกว่า คือรสชาติมันจะไม่ได้แบบโดดอ่ะ มันจะเป็นเหมือนมาม่าที่เราไม่ได้ใส่ผงชูรส แต่ว่ามีความเผ็ดจางๆแบบนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริงๆ มันจะจืดๆนะทุกคน แต่ว่ามันก็หอมอยู่นะ ก็คือถ้าแบบท้องอ่อนๆอย่างเงี้ย เราว่ากินอันเนี้ยโอเคก็จบกันไปนะคะสำหรับการเปิดถุงขนมมูจิเป็นไงบ้างคะ มีขนมอันไหนที่เพื่อนๆเคยลองกันบ้างหรือเปล่า หรือมีขนมอันไหนที่ทุกคนอยากจะลองไหม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วคลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะมาเปิดถุงขนมอะไรกันอีก สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันนะคะ